ที่ร้าน HomemadeMarket ครับ มาซื้อของ
คือหนึ่งคนนะคะไม่หมดในราวเดียวเลย ก็หนึ่งคนแล้วเคลียร์จบ
ช้อปปิ้ง
ง่าย
เอ้าทำไมยุงสองอันวะ
ถั่วเหลืองซีก
เอาแป้งข้าวโพดจำลอง5 โลหรือว่าจะเอาข้าวโพดเพียง5 ถุง ข้าวโพดมันมาบาง
ถั่วเขียว
แล้วก็เอาลัง
ถั่วทองถั่วเหลืองถั่วเขียว
ไม่มี
อืม
ได้ลังแล้วค่ะ
เอาถั่วเหลืองซีกอย่างเดียวแล้วกัน ครับผมนี่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ เรียบร้อย ซื้อของแล้ว คือร้าน HomemadeMarket เนี่ยนะ เป็น ร้านที่ขายของ สำหรับโฮมเมดอ่ะ พวกเนย พวกแป้ง พวก หลอดแก้วอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ขายราคาที่ เป็นราคาส่งด้วยนะ คือซื้อแป้งที่เนี่ยถูกกว่าซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็จะซื้อของเขาเป็นประจำ โอเค เรียบร้อยละไป